สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ กับปิ่นปราศัยแตงเที่ยงเช่นเคย และพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีได้ทั้ง 2 ช่องทางออนไลน์ของเราเลยนะคะ ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม หรือว่าทาง Facebook Fanpage ทั้ง 2 เพจของเราค่ะ เพจสถานีวัฒนธรรม และเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ อย่าลืมร่วมกันกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมกันเผยแพร่มรดกภูมิปัญญา แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ สำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ ได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมอาหาร ที่ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมอาหารไทยที่สวยงาม อาจจะตายแล้วก็หายไปได้ค่ะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ค่ะก็ไม่ค่อยได้มีความสนใจในอาหารไทยเท่าไหร่นัก จึงได้มีการเปิดตัวแคมเปญของเราขึ้นมาค่ะ ก็คือแคมเปญ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen เพื่อเป็นการมุ่งเน้นผลักดันให้คนรุ่นใหม่ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ ให้หันมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมมากยิ่งขึ้นค่ะโดยนำเมนูอาหารไทยดั้งเดิมที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบัน มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ ปรับรสชาติของอาหารให้เข้ากับกลุ่มรสนิยมของคนรุ่นใหม่มากขึ้น โดยวันนี้ค่ะ ปิ่นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านสำรับใหญ่ คาเฟ่ย่านสามย่านค่ะ ที่มีการนำเอาขนมไทยโบราณหายากในตำนาน มาสร้างสรรค์ให้มีความสวยงาม แปลกใหม่ และที่สำคัญโดนใจคนรุ่นใหม่ในขณะนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าขนมไทยกับคาเฟ่แปลกใหม่ที่ว่านี้มันจะเข้ากันแค่ไหนแล้วก็น่าสนใจยังไงไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับเลยนะคะ คุณเกริกโพธิสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเกริก
ครับ
ค่ะ คุณเกริกนะคะก็เป็นเจ้าของร้านสำรับใหญ่ค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณเกริกได้มีการเตรียมขนมไทยโบราณมา เรียกว่าสัมปันนีค่ะ
ครับผม
มีการเอาสัมปันนีเนี่ยนะคะ มารังสรรค์ให้สวยงามแปลกใหม่ แล้วก็โดนใจคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น เราบอกว่าสัมปันนีเนี่ยคือมันเป็นขนมไทยโบราณใช่ไหมคะคุณเกริก แต่ว่าเราเอามาทำยังไงอะคะให้มันโดนใจคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ก็ตัวสัมปันนีนะครับก็เป็นขนมโบราณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พอเป็นขนมโบราณเนี่ยรสชาติมันก็จะมีความแตกต่างจาก
อืม
สิ่งที่เด็กๆชอบในปัจจุบันเพราะว่ามัน
อืม
จะมีความหวานมาก
อา
แล้วก็ทานยากอันนี้ทางร้านก็เลยมาปรับเปลี่ยนครับผมโดยการพยายามปรับสูตรให้มันหวานน้อยลงกินง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เพิ่มกิมมิคเข้าไปครับอย่างรอบนี้ที่เอามาก็คือเป็นสัมปนีกวักมหาเสน่ห์
อือฮึ อานี่แหละคือกิมมิกเลยใช่ไหมตรงที่มีคำว่ากวักมหาเสน่ห์ทำไมถึงต้องเป็นกวักมหาเสน่ห์คะมันพิเศษยังไง
ครับผม ใช่ครับ ก็ต้องอธิบายก่อนครับว่าช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ
คนชอบมูของต่างๆกัน
อ่าเรื่องการมูนี่มาแรงมาก
เราก็เลย ใช่ครับเราก็เลยเอาคอนเทนต์เรื่องของการมูเนี่ยเข้ามา
อือฮึ
เราก็เลยเห็นว่าจะทำยังไงดีเลยไปหยิบคอนเซปต์ของนางกวักขึ้นมาครับ
ค่ะ อ่าฮะ
คราวนี้เวลาเราไหว้นางกวักเนี่ยเราก็จะไหว้ด้วยอย่างสองอย่างก็คือน้ำแดงอะครับกับ
ค่ะ อืม
สุราเหล้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาใส่ตัวขนมเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ เอาเหล้ามาใส่ไม่ได้
เราก็ ใส่ไม่ได้เราก็เลยมาใส่เป็นตัวกลิ่นรำกับน้ำแดงนะครับ
อ๋อโอเคก็เลยออกมาเป็นสัมปันนีกวักมหาเสน่ห์ใช่ไหมคะอ่าฮะก็สำหรับสายมูต่างๆก็น่าจะถูกอกถูกใจกันมากขึ้นทีนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่สายมูเขาชอบกันไหมเอ่ย
ใช่ครับ ชอบครับตัวนี้เป็นหนึ่งในเซตมูเตลูของทางร้าน
เซตมูเตรู
ใช่ครับแล้วทางร้านก็จะมีเซตมูจะเป็นขนมมูแบบต่างๆตามช่วงเวลาของการมู
<laughs> อ่าฮะ อ่าไม่ได้มีแค
ใช่ ไม่ใช่มีแค่ตัวนี้
่สัมปนี อ๋อก็มีอย่างอื่นด้วยร้านก็คือเน้นเลยว่าถ้าเราอยากแบบทานขนมไปด้วยโชคดีไปด้วย ค่ะโดยในวันนี้นะคะคุณเกริกเนี่ยไม่ได้มาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของความ popular ของเมนูมูของที่ร้านอย่างเดียวใช่ไหมคะจะมีการสาธิตการทำสัมปันนีกวักมหาเสน่ห์ด้วยนะคะเมนู Thai Discovery New Thai Dish for New Gen ค่ะสร้างสรรค์อาหารไทยให้โดนใจคนรุ่นใหม่สำหรับแฟนรายการของเราโดยเฉพาะเลยค่ะเรามาดูบนโต๊ะนี้กันดีกว่าค่ะคุณเกริกมีอะไรบ้างเอ่ยเริ่มจากวัตถุดิบก่อนเลยดีกว่าเห็นวางเรียงรายอยู่ตรงนี้
ครับผมก็จะมีเป็นตัว
ค่ะ
แบ่งเป็นตัวสองอย่างนะครับจะเป็นตัวแป้งกับตัวน้ำกะทินะครับ
อืม
ก็จะเป็นตัวแป้งจะเป็นแป้งมันครับแล้วก็
ใช้แป้งมันค่ะ
ตัวน้ำกะทิจะเป็น กะทิ น้ำตาลครับ
อือหือ
กลิ่นรำ
แล้วก็น้ำแดง
น้ำแดงแล้วก็สีผสมอาหารครับ
วัตถุดิบมีแค่นี้คือไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ่าฮะแล้วขั้นตอนการทำนะคะยุ่งยากไหมเพราะว่าส่วนมากคนรุ่นใหม่จะแบบโอ๊ยขนมไทยทำยากวุ่นวายขั้นตอนซับซ้อน
ไม่ได้เยอะแยะใช่ ขนมสัมปนีเนี่ยทำไม่ยากครับแต่อาจจะใช้เวลานิดหน่อย
ค่ะ อ่ะโอเค
นะครับอย่างตัวเราเริ่มต้นจากการทำแป้งนะครับตัวแป้งเนี่ยก็จะเอาแป้งมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปคั่วบนกระทะ ก็คือคั่วไฟกลางๆไปเรื่อยๆครับประมาณ30นาที
ต้องคั่วก่อน อือหือ อ่า
แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นอันนี้เสร็จแล้วของตัวแป้ง
อือหือ เราคั่วแป้งเพื่ออะไรคะ
เราคั่วแป้งเนี่ยครับเพราะว่าตัวสัมปนีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือเขามีตำนานว่า
อืม
สัมปนีเนี่ยแปลว่าอันเป็นที่รัก
อ
เขาก็จะเป็นผู้หญิงเนี่ยทำไปให้ผู้ชายตอนไปรบเวลาผู้ชายกินจะได้คิดถึงคนรักที่บ้าน
ืม อ๋อน่าอ่าฮะ
ครับผมพออย่างนี้ปุ๊บมันต้องแห้งเพื่อจะได้เก็บรักษาได้อย่างยาวนาน
อ๋อเพราะว่าเขาเอาไปลบด้วยอือหืออือหือ
ใช่เอาไปเดินทางเขาก็เลยต้องคั่วแป้งครับให้แห้ง
จะได้เหมือนเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
จะได้การเก็บรักษาใช่ครับ
อ่าฮะโอเคอันนี้ก็คือตรงนี้เป็นแป้งที่คั่วมาแล้วอ่าฮะ
นี่คือส่วนตัวแป้ง ที่คั่วมาแล้วครับเราก็จะมีน้ำกะทิครับตัวนี้ก็เป็นน้ำกะทิตัวน้ำกะทิก็คือเราเอาตัวน้ำตาลครับน้ำตาลทราย
ค่ะ อันนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปผสมกับตัวน้ำกะทิครับให้ละลายพอสมควรก่อนแล้วเราก็ไปตั้งไฟ
อือหือ อือหือ
ให้เดือดเป็นดอกตาลครับ
ก็คือให้มันเดือดปุดๆค่ะ
ให้มันเดือดเป็นผุดปุดปุดปุดเสร็จปุ๊บพอมันเดือดปุดแล้วเราก็ลดไฟลง
อือหือ
ครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ก็คือต้มต่อนั่นแหละแต่ว่าใช้ไฟอ่อนหน่อยใช่ไหมคะประมาณ30 นาทีอะ
ใช่ใช้ไฟอ่อนหน่อยประมาณ 30นาที นะครับ
เสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวคราวนี้ เราก็จะมา ลองทำกัน
โอ้มาเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน
เรามาลองผสม
นี่เลยค่ะพร้อมแล้วเพราะว่าตรงที่อยู่ในอ่างข้างหน้าเราเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแป้งที่เราคั่วมาแล้วแล้วก็เป็นกะทิที่เราผสมน้ำตาลอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคอุ้ยน่าสนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำแล้ว ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ อ่ะโอเคค่ะ เราจะต้องยังไงคะ
นะครับก็เดี๋ยว เริ่มต้นจากนะเราผสมน้ำกะทิก่อน
อ่ะ
ผสมสีและกลิ่น นะครับ
โอเคค่ะ
เราก็จะเอา ตัวน้ำกะทินี่
ให้ทำอะไรบอกได้เลยนะคะพร้อมมาก
ได้ครับเดี๋ยวเรา ตัวน้ำกะทิใส่
อันนี้ต้องมีอัตราส่วนไหมคะหรือว่ายังไง
ก่อน ด้วยตัวนี้ครับเรา จะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราคลุกเคี่ยวมาทั้งหมด
อือหือ
ใช่แต่ว่าเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวอันนี้เราก็เลยต้องมาแบ่งใส่เหยือกไว้ก่อน
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม
อ่าฮะ ค่ะ
ให้เทน้ำแดงให้หน่อยครับก็คือเทให้เต็ม
ได้แล้ว
อันนี้เลย
ดูกันนะคะว่าเทแค่นี้จะทำพังไหม เปิดยังไงก่อนดีกว่าค่ะกดลงค่ะโอเค
กดลงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเทเต็มอันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคมันไม่ได้ออกมาอย่างรุนแรงเนาะ อ่ะ2 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคอันนี้ก็คือน้ำแดงปกติเลยใช่ไหมคะที่เราแบบหาได้ตามท้องตลาดเลย
ใช่ครับผม
อืม พร้อมแล้วค่ะถ้าเกิดว่าได้ร่วมทำในวันนี้ด้วยก็คือจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับประมาณนี้ก็ได้ครับผม
ประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวเทใส่
เทใส่นี้เลยนะคะ
นี่เลยใช่ครับ
ปรืดหมดเลยนะ
หมดเลยครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ สีประมาณ2หยดครับ
สองหยดนะคะ อุ้ย อันนี้ก็คือสีผสมอาหารทั่วๆไปตึ้งตึ้ง
ใช่ครับ ใช่
โอเค
แล้วก็กลิ่นลำครับ
กลิ่นรำต้องเท่าไหร่เอ่ย
2หยด
สองหยด ต้องบีบไหมคะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวความมันก็ ร่วงเลยเขย่าเขย่าหน่อยก็ได้ครับใช่ครับ
อุยเช อุยเช
ใช่ครับ
โอ้ยกลิ่นมันไอ้นี่ค่อนข้างแรงเนาะออกกลิ่นออกมาเลย
นี่ครับ แล้วก็ ผสมได้เลยครับ
ผสมเลยนะคะคนเลย
ใช่ครับ
อ๋อมันจะมีความข้นกว่ากะทิทั่วไปเพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่ในนี้ด้วยแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาไปเคี่ยวด้วยความเป็นน้ำในตัวน้ำกะทิก็จะหายไป
อืม มันก็จะงวดลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องเห็นไหมเอ่ยคุณผู้ชมต้องชูขึ้นมาไหม อันนี้นะ
อย่างนี้ครับก็ได้แล้ว
มันเข้ากันต้องเอาให้มันแบบว่าเข้ากันเป๊ะๆเลยไหมคะ
อย่างนี้ได้แล้วครับผม
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ใช่ แล้วก็เราก็จะ ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนครับ
อ๋อเราถึงต้องเอาใส่ถ้วยว่าดูว่าปริมาตรตอนแรกมันเต็มเท่าไหนเราก็ใช้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่นี่คุณเกิดเชี่ยวชาญแล้วไงก็กะเอาได้
ก็เทลง ใช่ครับเราใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะ ค่อยๆนวดมันครับ
นวดอ๋อ
อย่างนี้
เออตอนแรกจะบอกว่าขยำมาใช้คำว่านวดดูดีกว่า
<laughs> ได้ค่อยๆนวดครับ
<laughs>
เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยครับพอเราผสมน้ำกะทินะครับมันจะเป็นก้อนถ้าเราเทน้ำกะทิทั้งหมดลงไปเลยนะครับมันจะผสมกันเข้าตัวกันยาก
อือหือ อืม
ใช่ดังนั้นเราต้องค่อยๆใส่ของเหลวเข้าไป
ทีละทีจริงๆจริงๆคือต้องใส่ทั้งหมดแต่ค่อยๆแบ่งใส่ทีละครึ่ง
ใช่ครับผม
ถูกต้องไหมคะเพื่อให้มันมานวดง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
อันนี้คือที่บอกว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่ามันต้องค่อยๆให้เย็นค่อยๆต้มให้งวดต้องค่อยๆนวดค่อยๆผสมใจร้อนไม่ได้
ใช่ครับ อันนี้จริงๆแล้วคือพอเราทำทุกอย่างเนี่ยครับในขั้นตอนการคลุกเนี่ยจะแป๊บเดียวแต่ที่รอก็คือรอให้เย็น
ค่ะ อืมใช
รอคั่วให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
่ อ่าโอเค
จริงๆทำไม่ยากแต่ว่าใช้เวลา
อือหืออือหือโอเค นี่แหละถึงได้บอกว่าโบราณเขานิยมทำกันไว้ให้เอาออกไปทานตอนออกไปรบ
ใช่ออกไปทานออกไปรบออกไปเดินทางค้าขาย
อ่าโอเคเพราะว่าเก็บได้ง่ายแล้วก็พอเมื่อก่อนสูตรเป็นดั้งเดิมอาจจะหวานหน่อยจะได้มีแรงไงเวลาออกไปรบ
เก็บได้ง่าย ใช่ครับ
อืม
อันนี้แต่เดี๋ยวนี้เราก็ปรับกลิ่นปรับสีเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ให้ ใช่สมัยนี้โน healthy มากขึ้นด้วย
นะครับอย่างนี้เราก็ใส่เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยเดียวเหรอคะไม่หมดเหรอคะ
ต้องค่อยๆทยอยใส่
เนี่ยเห็นไหม ตัวแทนของ New Gen นะคะก็จะใจร้อน
ได้ครับประมาณนี้ก่อนครับ
พอ โอเคค่ะ อืมมันก็จะค่อยๆแบบว่า กลมกันไปกลมกลืนกันไป อืม
ไว้ทำให้ เด็กๆทำให้แฟน <laughs> วันคืรบรอบอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ ม เพราะว่าสีสันก็น่ารักด
สีสันสดใสีใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เป็นรูปดอกไม้ด้วยสีชมพูด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมที่ชมอยู่เป็นครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะอุปกรณ์มันมีไม่เยอะน่าจะเอาไปใช้แบบว่าทำในวันหยุดกับลูกๆมันก็สนุกดีนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยคุณผู้ปกครองไม่ต้องเตรียมเยอะมากแต่ก็มีเวลาให้เด็กๆได้เล่นทั้งวันทำอันนั้นนั่งรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ออกมาเป็นขนมที่ทานได้ด้วยเด็กๆก็ทานได้ด้วย
ใช่ครับ นี่ครับก็เริ่มจะได้แล้วเริ่มเข้าที่
อืมโอเค แปลว่าถ้าใส่หมดมันต้องดูชื้นๆกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราใส่หมดนะครับบางทีความชื้นของแป้งในแต่ละตัวที่เราได้มาไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องค่อยๆทยอยใส่
ค่ะ เราก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะว่าประมาณนี้โอเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมคลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
ว่าประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะ
อ่าโอเค แสดงว่านี้ยังแห้งไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่หมด นี่ปิ่นเดา
จริงๆประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ
<laughs> อ่าโอเค
นี่ครับเวลาทำแล้วเสร็จขึ้นมาครับ
ค่ะ
ตัวแป้งมันจะจับเป็นก้อนได้
จะปั้นเหมือนเริ่มปั้นๆได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าเราจะไม่เป็นก้อนที่ปั้นได้นะครับเราจะเป็นก้อนแบบขยำแล้วเป็นก้อนแต่เราเวลาเราบี้ออกมาแล้วยัง
ยังไง อ๋อ มันก็ยังร่วนอยู่
ร่วนอยู่เราจะได้ใส่พิมพ์ได้ง่ายด้วย
อ๋อโอเค ค่ะ
นี่ครับ
เนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบทำในบ้านได้เด็กๆทำนวดนวดสนุกดี
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้ว
อ่ะยังไงต่อ
เราก็จะ
เดี๋ยวปินเอาอันนี้หลบให้ โอเคค่ะ
เอาตัวสัมปนีนะครับเราก็จะใส่พิมพ์
ใส่ยังไงใส่เข้าไปตรงๆได้เลยเหรอคะ
ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยครับบี้ลงไปเลย
บี้ๆลงไปเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวปินช่วยอันนี้
ได้ครับอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
เวลาเราใส่ครับ
ขอแอบดูอาจารย์ทำก่อน
เราก็หยิบขึ้นมาประมาณก้อนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะใส่ไปในพิมพ์ เอานิ้วโป้งครับปาดออก
อ่าฮะ เราต้องแบบอัดให้มันแน่นๆไหม
ไม่ต้องอัดแน่นมากครับเนี่ยเราแค่ปาดออกเฉยๆเลย
อ๋อ
แค่นี้ พอได้แล้วเราก็เคาะ
อุ้ย
นี่
ออกมาเป็นรูปดอกไม้เหมือนอันที่โชว์อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ลองดูได้เลยครับ
ทำไมมันง่ายอย่างนั้นนะถ้าปิ่นทำแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นนะ ต้องกำก่อนไหมคะ
กำประมาณก้อนประมาณนี้ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ใช่
อ่า
แล้วก็ใส่พิมพ์เลย
ใส่พิมพ์เลย
แล้วก็ปาดออกเฉยๆเลยครับไม่ต้องกดแรง
ปาดออกเฉยๆเลย
ใช่ครับ
วิมันไม่ออกมันดูไม่สวยตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะ
แล้วก็เอานิ้วโป้งกดๆครับ
อ่า เติมหน่อยได้ไหมคะ
เติมหน่อยได้ครับ
เขินจังเลยค่ะมันไม่เต็ม อะไรแบบนี้หรอ
อ่า
แล้วก็ปาดอีกทีหนึ่ง มันไม่มาค่ะคุณเกิก <laughs> โอเค
<laughs> เนี่ยครับประมาณอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็เอานิ้วโป้งกดๆใช่ครับแล้วก็เคาะได้เลย
ประมาณนี้ อันนี้ป้องกด เอาละค่ะช่วงเวลาแห่งความระทึกใจ <laughs> มาถึงแล้ว หนึ่ง สอง สามป๊อกอุ้
อ่าครับ
ยนี่นะคะคุณผู้ชม <laughs> ผลงานของปิ่นเอง เออจ้ะ นี่คือผลงานสองอันนี้คือผลงานของ professional นะคะอันนี้คือผลงานของมือใหม่ที่เพิ่งทำวันแรก ไม่แย่นะ
ไม่แย่ครับดูดีเลย
อ่ะเห็นไหมผู้เชี่ยวชาญชม
<laughs>
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราทำต่ออีกนิดนึง
เทคนิคครับเวลาเราใส่เข้าไปก็คือเราที่ต้องจับเป็นก้อนนะครับจะได้
ค่ะ อือ
จิ้มลงไปในแบบพิมพ์ได้
อ๋อมันก็จิ้มเป็นแนวแบบว่าตรงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราก็ค่อยๆเอาส่วนเกินออก
อืมโอเค แบบอันนี้มันหาซื้อยากไหมคะคุณเกิดถ้าเกิดว่าแบบอย่างที่มินบอกว่าอยากให้น้องๆทำที่บ้านเวลาวันว่างๆคุณพ่อคุณแม่สอนทำอย่างเงี้ย
ไม่ยากครับ ไม่ยากเลยครับตัวนี้สามารถซื้อออนไลน์ได้
อ๋อโอเค
มีทั่วไปเลยหรือว่าเราอยากจะได้เป็นรูปไหนก็ได้เป็นลายอื่นก็ได้ครับเป็นพิมพ์จะเป็นตัวการ์ตูนเป็นอะไรเงี้ยใช้ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
ลายอื่นก็ได้ อ่า เผื่อเด็กๆทำเนอะอยากได้เป็นรูปแบบว่า สัตว์ต่างๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่น้องๆเขาชอบกันหรือว่าเราปรับถ้าเกิดว่าเราแบบเอ้ยไม่อยากทำน้ำแดงเราใส่รสชาติอื่นก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับได้หมดเลย ได้ครับปรับสีปรับกลิ่นลองปรับดูอย่างนี้ได้เลยครับ
อ่าโอเคเอาไป adapt ได้
ใช่
อือหือขอลองอีกขอลองลายอื่นมั่งค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะเริ่มสนุกค่ะเริ่มสนุก อันไหนยากสุดคะลายไหน
อ่า นี่เลยครับ
อันนี้ อย่าคาดหวังนะคะทุกคน โอเคเอาปาดก่อนตอนนี้เลอะเทอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะต้องเอาอันอื่นออกมาก่อนอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยหนึ่งสองสาม อุ้ยนี่ เนี่ย โป๊ะ อ๋ออุ้ยอันนี้อันเดียวกันเหรอคะ <laughs> ทำไมมันสวยผิดกันเลย สวยผิดกันมากเลย นี่นะคะเดี๋ยวเอาให้ เรียงให้ดู อันนี้ผลงานของคุณเกริกนะคะ คนละลายกัน อันนี้ผลงานของปิ่นเอาแบ่งให้ชัดเจน นี่นะคะ มันก็จะมีในพิมพ์นะคะ มันก็จะมีแบบว่าหลายรูปแบบของดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันได้หรือว่าก็อย่างที่คุณเกริกบอกเนอะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปลองทำเล่นเองที่บ้านขำๆอ่ะ
นี่ครับมีพิมพ์หลายแบบ
ก็พิมพ์รูปอื่นก็ได้นะคะ
ใช่ครับผม
ก็หาซื้อไม่ยากนะคะ โอเคได้เลยค่ะ มีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ที่เราจะทำออกมาให้มันแบบอร่อย
ก็
อือหือ
สัมปันนีต้องทำด้วยความใจเย็นครับ
ห้ามใจร้อน
<laughs> เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆทำค่อยๆกวน
อือหือ
ใช่แต่ว่าเทคนิคอย่างอื่นผม
อืม
ไม่น่ามีอะไรที่ต้องมีก็คือค่อยๆทำใจเย็นๆ
อืมโอเคค่ะ
ใช่ ฝึกสมาธิ
อ่าฮะ
<laughs>
อ่าฮะโอเคค่ะแล้วกระแสตอบรับของการที่เขามาสั่งเป็นเซตสัมปันนีกวักมหาเสน่ห์ของที่ร้านนะคะเขาเอาไปมูแล้วเขาได้ผลอะไรบ้างไหมมีบ้างไหมที่เขา feedback กลับเข้ามา
มีบางคนเอาไปแล้วก็ได้แฟนกลับมา
คือเขาซื้อเอาไปให้หนุ่มอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อุ๊ยออรสนะแล้วตรงนี้ล่ะคะที่เอามาโชว์ของเรานี่มีอะไรบ้างเอ่ย
<laughs> ครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสัมปนีแบบปกติของทางร้านครับผมก็จะเป็นสัมปนี
ค่ะ ค่ะ
sunset ครับผมจะเป็นสีพระอาทิตย์ตก
อันไหนเอ่ยอัน
นี่ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับผม แล้วก็จะเป็นกลีบลำดวนครับตัวนี้เป็นกลีบลำดวนลายประจำยามครับผม
อือหือ อือหือ
ตัวนี้ก็จะชิ้นใหญ่กว่าที่อื่นแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ
อื
ของตัวกลีบลำดวน
มอือหือก็คือปรับมาแล้วให้ทานง่ายขึ้นแล้วก็เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วคนรุ่นใหม่ก็ตอบรับมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วข้างหลังล่ะคะ
อันนี้เป็นเมอแรงครับตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของที่ร้านครับแต่ตัวนี้จะเป็นเมอแรงพริกเกลือ
อ่า อือหือ
พริกเกลือของทางร้านคือเป็นมะพร้าวคั่วครับผมแล้วก็ไปโขลก
อ่า
กับ น้ำตาลกับเกลือใช่ต้องลองทานดู
ค่ะ ค่ะเหมือนเอามาประยุกต์เอามาฟิวชั่นกับขนมไทยด้วยมีมะพร้าวด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชมอยู่นะคะแล้วอยากจะติดตามหรือว่าอยากจะไปอุดหนุนบ้างค่ะจะติดตามร้านของคุณเกริกได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ติดตามได้นะครับใน Facebook ครับผมเพจชื่อสำรับใหญ่ Thai Experience Cafe ครับผมแล้วก็มี IG เป็นสำรับใหญ่
อือหือ
Thai Experience Cafe ครับ
ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างคะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยครับผม
<laughs> โอเคค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทั้งปิ่นแล้วก็ทีมงานแล้วก็รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเกริกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่วันนี้มาร่วมแบ่งปันเมนูดีๆแบบนี้ แล้วก็เป็นไอเดียด้วยนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะรังสรรค์เมนูไทยโบราณ แต่ทำให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนเรายังมีอีกหลากหลายความคิดสร้างสรรค์สร้างอาชีพดีๆที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ ก็ต้องรอติดตามรายการของเราในตอนหน้าต่อไปค่ะ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ ปิ่นและทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ